ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชม บอยดอนขี้เหล็กนะคะ ชื่อนี้ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าประวัตินั้นร้ายจริงๆค่ะ เคยก่อเหตุคดีหลายๆ คดีนะคะ แล้วก็เป็นคดีซ้ำๆ ไม่ว่าจะเป็นคดีลักทรัพย์ เสพยา แล้วก็ยังเคยติดคุกมาก่อนนะคะ และที่สำคัญใจดำสุดๆค่ะคุณผู้ชม เคยใช้แบงค์ธนบัตรปลอมนะคะในการหลอกซื้อของของคุณยายวัย 68 ปีที่พิการด้านสายตา ซึ่งรวมมูลค่านั้นถึง 2,000 บาทค่ะ ซึ่งกองปราบนะคะก็ได้แกะรอยตามจับบอยดอนขี้เหล็กได้แล้วค่ะ ตำรวจกองปราบกองกำกับการ 6 กองบังคับการปราบปราม ชุดปฏิบัติการ1นะคะได้ลงพื้นที่ไปติดตามจับกลุ่มนายจิรพัฒน์กังสวรอายุ 28 ปี หรือบอยดอนขี้เหล็กนะคะมีภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่หมู่ 5 ตำบลพะวง อำเภอเมือง songkhla จังหวัด songkhla ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัด songkhla ที่ 346/2566 ลงวันที่ 3 สิงหาคม 2566 ความผิดฐานร่วมกันลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือการพาทรัพย์นั้นไป หรือเพื่อให้พ้นการจับกุมค่ะ โดยตำรวจกองปราบตามแกะรอยไปจับกุมได้ถึงสวนปาล์มในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูลค่ะ หลังจากที่สืบทราบนะคะว่าหนีออกจากจังหวัด songkhla มากบด่านในพื้นที่จังหวัดสตูลค่ะ โดยได้ไปรับจ้างดูแลสวนปาล์มอยู่พื้นที่อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูลค่ะ สำหรับนายจิรพัฒน์หรือบอยดอนขี้เหล็กนะคะเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่มีประวัติโชคโชนค่ะ เคยติดคุกและก็ก่อเหตุซ้ำซากแล้วก็ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2566 ได้ไปขโมยโครงเหล็กหลังคาในพื้นที่สภ.คอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะ โดยขนไปถึง 2 คันรถกระบะนะคะจนถูกออกหมายจับอีกครั้ง แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะขณะกำลังขนกับรถกระบะออกไป จากการสอบสวนค่ะก็ยอมรับสารภาพนะคะโดยอ้างว่าที่ทำไปนั้นเนื่องจากไม่พอใจเจ้าของบ้านค่ะที่ได้มาพูดจาดูถูกเหยียดหยามตน ก็เลยชักชวนเพื่อนนะคะได้มาร่วมกันก่อเหตุลักโครงเหล็กบ้านทั้งหลังแล้วก็นำไปขายค่ะนอกจากนี้นะคะเคยถูกจับกลุ่มในข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมายค่ะแล้วก็ข้อหามีไว้เพื่อนำออกมาใช้ซึ่งธนบัตรปลอมซึ่งตนนั้นก็รู้ดีอยู่แล้วนะคะว่าเป็นธนบัตรปลอมค่ะโดยเฉพาะคดีที่ใช้ธนบัตรปลอมนะคะก็บอกได้เลยค่ะว่าใจดำมากค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าได้ใช้ธนบัตรปลอมใบละ 1,000 บาทได้ไปหลอกซื้อของที่ร้านขายของชำของหญิงชราตาบอดวัย 68 ปีถึง 2,000 บาทค่ะซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2564 ค่ะนายจิรพัฒน์หรือบอยดอนขี้เหล็กนะคะซึ่งเดิมนั้นอยู่ที่หมู่ 5 บ้านดอนขี้เหล็กตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัด songkhla ค่ะ ซึ่งบอยดอนขี้เหล็กนั้นนะคะก็ได้ใช้ธนบัตรปลอมใบ 1,000 บาทค่ะไปซื้อของที่ร้านของชำของคุณยายนะคะซึ่งพิการทางสายตาค่ะโดยตาขวานบอดสนิทตาซ้ายมองเห็นเลืองลางนะคะแล้วก็อยู่ตัวคนเดียวไม่มีครอบครัวอาศัยนะคะซึ่งเปิดร้านอยู่ขายของชำเล็กๆนะคะซึ่งหารายได้ไปวันๆซึ่งนายบอยดอนขี้เหล็กนั้นนะคะก็ได้นำธนบัตรปลอมมาหลอกซื้อของวันเดียวกันถึง 2 ครั้งค่ะโดยครั้งแรกนะคะช่วงเช้าค่ะมาซื้อของนะคะขอ ประมาณ 200 กว่าบาทนะคะในการซื้อของคุณยายก็เลยทอนเงินไปให้ 700 กว่าบาท และครั้งที่2นะคะก็ซื้ออีกในช่วงบ่าย ซื้อของในราคาใกล้เคียงกันค่ะแล้วก็คุณยายก็เลยทอนเงินไปให้อีก 700 กว่าบาทเหมือนเดิม ซึ่งตอนคุณยายรับเงินมานะคะก็ใช้วิธีนำแบงค์พันนั้นมาดูใกล้ๆตาค่ะ ก็เห็นรูปในหลวงนะคะก็ไม่ได้เอะใจอะไร ก็เพราะคิดว่าเป็นของจริง แต่ก็มารู้อีกทีก็ตรงที่เพื่อนบ้านนั้นมาขอแลกเงินค่ะ แล้วก็บอกว่านี่เป็นแบงค์พันปลอมทั้ง2ใบคุณยายนั้นก็เลยทราบค่ะ และคดีนี้นะคะตำรวจสภ.เมือง songkhla ก็ติดตามจับกุมได้ แต่หลังจากที่พ้นโทษออกมานะคะก็ไม่เข็ดหลาบค่ะยังก่อเหตุลักทรัพย์ซ้ำๆอีกหลายคดี สุดท้ายก็ถูกตำรวจกองปราบติดตามจับกุมตัวอีกครั้ง โดยระหว่างที่ตำรวจกองปราบจับกุมได้นั้นนะคะ “บอย ดอนขี้เหล็ก” ก็ยังขอโอกาสให้พากลับไปบ้าน เพื่อไปบอกพ่อนะคะให้ช่วยไปประกันตัว แต่ว่าที่บ้านนั้นก็ไม่พบพ่อค่ะมีเพียงญาตินะคะจึงได้ฝากญาติไปช่วยบอกหน่อยว่าต้องไปประกันตัวเองให้ได้นะคะตำรวจจึงควบคุมตัวไปบันทึกการจับกุมที่สภ.ควนกาหลงจังหวัดสตูลและส่งตัวกลับไปยังสภ.คอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ตามหมายจับเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ